พ่อนั่นไอ้ไปในงานเอาลูกย่างไปเบิ่งโลงศพ ย่างไปเบิ่งโลงศพแล้วโลงศพนั่นเพิ่นบ่ปิดฝาโลง
ครับ
บ่ปิดฝาโลงแล้วบาดลูกเลยไปชะโงกหน้าชะโงกหน้าเบิ่งเบิ่งศพ ชะโงกหน้าเบิ่งศพศพปานนั้นชะโงกหน้าไปเบิ่งมันหนอนเจาะเต็มอยู่
อืม
หนอนเจาะเยอะๆอยู่เต็มศพน่ะ
ในตำราเนี่ยฝันดีนี่ครับอาจารย์
ครับหนอนหนอนเจาะเต็มเต็มศพอยู่แล้วบาดลูกเลยแงกแงกหน้าออกมาเพราะมันเหม็น
ครับ
แงกหน้าออกมาแงกหน้าออกมายังได้หันอยู่ตำรวจจับดิบัด
อืม
จับค่างานศพเลย
ยังมีแต่ฝันเด็ดๆตะบัน
ครับ
อืมจับค่างานศพเลยลูกเลยว่าจับใส่กุญแจมือลูกเลยว่าเอ้าจับลูกเฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยังผิดตำรวจเลยว่าจับซื่อๆนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
ตำรวจก็ได้
ครับ
มาจับหาหยังบ่รู้จับซื่อๆนี่ล่ะว่าซั่น
อืม
ก็เลยสะเดิดตื่น ก็เลย มั่นใจแฮงว่าฝันแบบนี้คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคืนที่สอง
เรียกไม้ที่ดีนะครับ
ครับลูกลูกคิดว่าเลขเลขนี้ในชุดนี้เข้าแล้วแต่บ่รู้ว่าจะเป็นคู่ใดแค่นั้น
ค่ะ
เพราะว่าฝันดีฝันดีอยู่เสี่ยงตัวเลขแล้วฝันดี มื้อแลงนี่จะเป็นคืนที่สามแต่ว่าถ้าบ่อยากรอมื้ออื่นก็ถ้ามีเวลาซื้อตอนนี้ซื้อเลยซื้อเลยก่อนเลย
ครับ
หาลอตเตอรี่ไว้นำเออ เลขน้อยคู่ซื้อง่ายอยู่ดอกจ่ายครึ่งก็เอาเด้อโยมพ่อโยมแม่
ใจครึ่งก็เอาฟังเอาเด้อพี่น้อง
เพราะว่าเลขอั้นมันหลาย
ครับ
จ่ายครึ่งก็เอาส่วนมากจะออกแต่เลขอั้นนั่นแหละ จ่ายครึ่งก็เอาดีกว่าไปซื้อตัวมันดีกว่าบ่ได้
ดีกว่าบ่ได้
เออ นี่คือความฝันที่ว่าลูกเสี่ยงตัวเลขในแปดเจ็ดสองกับแปดศูนย์ของรัฐบาล
ครับ ครับ
ให้ตัดเลขออกมาก็มีแปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดสองสองแปด เจ็ดสองสองเจ็ด
ครับ
แปดศูนย์ศูนย์แปด เลขสี่คู่
ครับ
เด้อเลขสี่คู่ <coughs> เฮากับบนบอกล่างไว้นำกลับนำแม่เด้อโยมพ่อโยมแม่อย่าพากันเบิ่งซื่อๆเด้อลูกอยากให้ได้พอได้กินในท่านใส่ปีใหม่ พอได้กินในท่านใส่ปีใหม่ เออให้ได้กินในท่านน้ำเพิ่น
ครับ
ค่ะ
แต่พวกเพิ่นมีทุนเพิ่นก็สิได้หลายอยู่ดอก เฮามีทุนน้อยเฮาก็ซื้อตามกำลังนั่นล่ะ พอได้รุ่นพอได้รุ่นน้ำเพิ่น นี่คือตัวเลข
อืม
บ่ต้องรอเด้อลูกย้านมันซื้อบ่ได้
ข่าวซื้อเนาะ
มื้อ ครับเอาซื้อมื้ออื่นก็สิเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ โลดมื้ออื่น
แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่มีขายแล้วดิอาจารย์
แม่นสูตรนี้ดังอ่านหมดแล้วแม่
ค่ะ
อ่านหมดแล้ว
มื้ออื่นนี่คือมื้อคือมื้อย่ำแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
เมื่อเมื่อตัดสิน
มื้อตัดสิน
ตัดรอบตัด เชือกเนาะ
แม่นลูกก็มั่นใจอยู่เพราะว่าลูกฝันสองคืนแล้ว
ครับ
ค่ะ
ฝันสองคืนแล้ว
พี่น้องเที่ยวมาทุกมื้อละคือก่อนสิได้เที่ยวมาทุกมื้อนี่เฮาต้องมาตามความฝันพระอาจารย์เพิ่น
ครับ
มาฟังความฝันเฮาสิได้มั่นอกมั่นใจขึ้น แต่นี่ก็ซ้ำถูกแล้วล่ะนี่
แม่น โอ้ฝันฝันฝันแบบนี้ฝันดีแฮงแม่
ค่ะ
เพราะว่าลูกเอาตัวเลขนี่ล่ะไปเสี่ยงก็ฝัน
อืม
สองคืนฝันดีแฮง
ฝันดีแห้งแล้ว นี่คน พระอาจารย์แยกให้เราที่นี่อยู่นี่
นี่รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องนี่ ตัวแดงจึ้งครึ่งนี่ละเอาแดงมาสู่ตัวนี่รถ รางวัลที่หนึ่งอยู่แล้วล่ะ
ตามตัวให้ตัดเล่นเอาเด้อโยมพ่อโยมแม่ตัดเล่นเอาเพราะว่ามันเป็นไปได้ทุกอย่าง
ครับ
คือมันเป็นแค่แนวทางนั่นล่ะ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับดวงเฮานำอย่าเบิ่งซื่อๆบางคนก็เบิ่งบ่ซื้อพอออกมาแล้วมันเสียดาย อยากให้ถูกอยากให้ถูกลูกอยากให้พากันถูก
เนี่ย นี่ลายมือพระอาจารย์เด้อนี่จ้าพี่น้อง
ขังปานไก่น้อยเลย โยมแม่ขังปานไก่น้อย
<laughs>
<laughs>
อ๋อ
เป็นรัฐบาลไทยรถ
บ่บ่เป็นเฮากะทาเอาแต่ไทยก็ได้ดอกจ้านี่ ขังปานไก่น้อยเด้อนี่พระอาจารย์เว้าแล้วว่ามั่นใจมาแล้วขึ้นที่สองนี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวเฮามาฟังอีกมื้ออื่นขึ้นนี่ขึ้นที่สาม
ครับแรงนี่ล่ะ
ค่ะแรงนี่มันขึ้นเป็นขึ้นที่สามนี่เด้พระอาจารย์แยกให้มีแปดเจ็ดแปดสองเจ็ดสองแต่ว่าโยมแม่ฝันได้สองเจ็ด
เราก็ต้องกลับนำนั่นล่ะ
ค่ะ รับน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อเลขซื้อเลขต้องกลับ
บนล่างพร้อมอย่าแยกบนแยกล่าง มันสิเสียเสียดายกลับบอกกลับมันสิตับแตกหลวงพี่ฝันได้เลขอีหยังก็ได้เลขอยู่นี่ล่ะจ้านี่อยู่ทั้งหน้า
ครับ บ่บ่ได้เลขหยังเด้อโยมแม่คือลูกเอาตัวเลขของรัฐบาลนี่ไปเสี่ยงเออไปเสี่ยงเสี่ยงว่าถ้าถ้าเข้าให้ลูกฝันดีฝันได้
ค่ะ
ลูกอธิษฐานแบบนี้ล่ะลูกก็ฝันตามที่ลูกแก้ความฝันให้ฟังนั่นล่ะคืนแรกก็ฝันว่าโยมเพิ่นเอาปัจจัยมาถวายหลายคือหยังเนี่ยลูกบ่ได้นับเพราะว่ามันหลายแต่คืนที่สองมาก็ฝันว่าไปงานศพไปส่องหน้าเบิ่งศพก็เห็นศพนั่นถูกหนอนหนอนเจาะหนอนเจาะเต็มศพเลยแล้วตำรวจก็จับไปงานศพอีกนั่นล่ะเมื่อคืนนี้ความฝันคืนที่สอง
ค่ะ
เหมือนเด้งเหมือนดีอยู่แล้วเหมือนดีคูณสองน่ะเมื่อคืนนี้ความฝัน
ครับ
แต่ว่าลูกแต่คิดแต่คิดเลขสามตัวอยู่นี่บ่แน่ล่ะ
แตกนะแม่สามตัวนี่
แตกสามตัวเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยคันแตกสามตัวนี่เมิดฟ้ามั่วดินอีกละในวัดนี่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกอีกครั้งแล้วบัดนี้เพราะว่า
แม่นตัวตัวเลขนี่ลูกก็ไปนั่งขอจากปู่เพิ่นมา
ค่ะ
ปู่เพิ่นก็ให้มาตัวนี้ลูกก็ว่าไปตัวนี้ว่าแปดศูนย์มักมักแฮงกับ
มักแปดศูนย์หลายกว่าหมู่บ่
กับเจ็ดสองมัก
บ่
เนาะคู่ใดคู่หนึ่งนี่แหละเนาะ
เอ้า
อืม
ตั้งเทียกะ
แปดศูนย์กับเจ็ดสองรัฐบาลไทยนะครับ
งวดบางหันพระอาจารย์อันมักตัวใดก็เก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เหมือนลูกได้เก้าเก้าเจ็ดบ่ลูกมักเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดมักเก้าเจ็ดเนาะ
อืม
อืม
นั่นกระถือตัวย่ำ
เพราะว่าเพราะว่าเก้าเก้าหนึ่งมันดังโพดเดี๋ยวนี้เจ็ดสองก็ดังแฮงอยู่นี่
จังที่ว่า
อืม
อืม
แต่ว่าก็บ่แน่คือกันมาได้คือกัน
มาได้คือกัน มันสิออกเลขดังเนาะอาจารย์คันว่าเลขจะคันว่าเลขมาจากวัดกุดแห่นี่เจ้าเมื่อย่านรถ
แม่นแถมแถมซื้อลูกพร้อมบ่แม่
พระเจ้าย่าน แม่น
<laughs>
ออกแปดสองก็ยังแม่นเลขเข้าอยู่เด้อ
ครับ
ออกแปดเจ็ดก็ยังแม่นเลขเข้าอยู่
แม่น
ครับนั่นล่ะตัดเลนเอา
อืม
แม่นหมดเนี่ย
งานหมดนะครับ
หามาจั่งสิเฮ็ดจั่งใดล่ะมาบ่จังสิ
ตัดเลนเอา บ่บ่บ่มา
บ่มาบ่
บ่ถ้าถ้าปู่เพิ่นให้จะมามาจะมาแบบนี้เลยตัดตัดเลนเอาในนี้จะบ่บนซับซับกันแบบนี้บ่มา
ค่ะ
อืม
จะมาจะมาแบบแบบเป็นคู่เลยนะ
อืม
ครับ
หรือจะมาแปดสองก็ได้จังซี่หรือมาจากแปดเจ็ดก็ได้จะจะบ่เอามาเป็นเจ็ดศูนย์หรือแปดแปดหรือจังซี่บ่บ่เป็น
ครับ สิบ่มากล้วยสิมาเลี้ยง
ครับ ครับ
สิมาเลี้ยงแบบนี้แม่นบ่ครับ
ครับงั้นจะบ่มาจะบ่มาแบบบนล่างแปดแปดหรือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดจังซี่บ่บ่มา
อืม
เพราะว่าตั้งแต่ปู่ให้มานี่คือถ้ามากันถ้าพูดถึงว่าเลขสามตัวบนตัดเลขก็คือแปดสองนี่คือตั้งสี่เจ็ดหนึ่งเห็นบ่
ครับ
มันก็สี่เจ็ดหนึ่งแล้วสี่ลูกให้วันนั้นสี่เจ็ดหนึ่งมันก็ออกหนึ่งสี่
ครับ
น่ะบ่แน่คือกันแปดสอง
ครับ
เนี่ยแปดสองหรือแปดเจ็ดหรือเจ็ดสองคู่ตัดออกมาเป็นคู่นั่นล่ะแต่แต่เลขจะบ่ไขว้เลขจะบ่ไขว้กันปู่เราจะบ่ให้ไขว้แบบนั้น
ครับ อืม
แต่มาก็มาแบบนี้เลย
มาตรงๆเลยเนาะ
ครับ
กับสิเป็นคู่ทาง
ครับเอาก็ตัดเลนเอาเลขสามตัวตัดเลนออกมาเป็นสามคู่
อืม
สามคู่แล้วก็ศูนย์แปดนำแต่ให้กลับนำบนบวกล่างนำเด้อโยมพ่อโยมแม่
ค่ะ
เพราะว่าบางเทื่อมันเลขบนอาจจะไปลงล่างเลขล่างอาจจะมาขึ้นบนก็ได้เออมันมันจะบ่อยู่ล่างเสมอไปแต่งวดหนึงมันมันพันบนเป็นบนล่างเป็นล่างอีหลี
ค่ะ
งวดหนึงกันว่าเก้าหนึ่งกับล่างตรงๆเลย
แม่น
ว่ากันว่าเจ็ดเก้าก็ได้กลับเป็นเก้าเจ็ดบนอยู่นั่นแหละ
โอ้งวดวังหันแตกคักแน่หมดเลย
ครับแต่งวดนี้ลูกก็เชื่อในบารมีปู่เพิ่นน่ะว่าเพิ่นให้เฮ็ดจากสร้างอีหลี
ครับ
เพิ่นถึงให้นิมิตให้ลูกฝันแบบนั้นเพราะว่าลูกอธิษฐานว่าลูกปรารถนาสร้างถ้าเลขชุดนี้เข้าขอให้ลูกฝันดีฝันได้ฝันเกี่ยว
ครับ
ลูกก็ฝันสองคืนแล้ว
ค่ะ
คือจังทุกงวดที่ผ่านมาสามงวดติดนั่นน่ะลูกก็ฝันแบบนี้เวลามาตามความฝันน่ะฝันว่าโยมเอาปัจจัยมาถวาย
อืม
คืนแรกเลยงวดเมื่อกี้ก็คือกันแล้วงวดเมื่อกี้ฝันว่านอนจ่อมืออีก
ค่ะ
ครับ
แล้วงวดนี้มาฝันว่านอนจ่อมือซึ่งตำรวจจับงวดเมื่อกี้ก็ฝันนอนจ่อมือตำรวจจับคือกัน
อืม
อืม
งวดเมื่อกี้น่ะ
น่าโทษพี่น้องบาดนี่
วันนี้ฝันเห็นนอนจ่อศพแล้วฝันว่าตำรวจจับอีกเอ้าเป็นว่า
วันนี้ทั้งฝันนอนจอมือแล้วยังบ่พอตำรวจมาจับอีกโอ้ล้านแตกพระ
อืม
อืม
อาจารย์สิได้บายเงินล้าน
สาธุ
แม่นเพราะ
บ่แน่คือกันงวดนี้
อืม
แต่ว่าลูกแต่ยิดแต่ยิดเลขสามตัวอยู่นี่
โอ
แต่ยิดห้มายถึงว่าน่าน่าจะแตกสามตัว
อืม
น่าจะ
ค่ะ
คูณหกประตูเอาเด้อโยมแม่ถ้าอยากได้ตรง
ประตูหมุนรถเนาะ
ถ้าอยากได้ตรง
พี่น้องอย่าโตดเด้อมันได้หน่อยหมุนรถคันผู้ใดโตดสิยาก